Không
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักทุกท่านด้วยจ้าวันนี้มากับผมกับกลุ่มทัพแห่งแอดทะเลแหลกแท็กแท็กครับผมหรือสาวถ้ำนั่นเองนะจ้าวันนี้มากันอีกแล้วนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ้าพร้อมเลยเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม มาครับกับทุนเงินเฮ้ยมาวันนี้พี่ขอปังปัง อ่ะพี่ขอปังปังนะอ่ะสิบหมุนครับผมไป ไม่มีอะไรมากครับผมแต่พี่ขอปังปัง นะจ๊ะ เฮ้ย มาเลยนึกมา ยังไง อะไรยังไง อะไรยังไงอ๋อจบแล้ว อะไรยังไงละเอาเจ้า ละเอาเจ้าโอ้โหหน้าแดงมาเออ ยังไง ยังไง เออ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  อะ อะยังไง ยังไง อะไรยังไง อะไรยังไงอ๋อเจ้า เออ เชิบ เออเชิบ เชิบ ไปต่อครับผม เป็นนี้ดีแน่ไปไปลองดู ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะฮะเล่นมาสักพักแก่ละ ลุ้นๆไปก่อนนะครับ ยังไงเลยเนาะ เชิบ เชิบไหม เดี๋ยวหมุนนานนี่กลายเป็นไหว ยังไง เชิบ โอ้ไม่ชิบเนาะ โอ้ไป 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 ยังไง ท้อเลย นะพี่เห็นแล้วแบบ เศร้านะ ไปต่อ ปั๊บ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 ปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเออ ยังไงยังไงเออยังไง จัดไปครับผม อารมณ์เจาะนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วเอาเรื่องเอาเรื่องครับผมโอ้โห แบบใจแล้วนะฮะ เว็บมา แบบไหนเนาะแบบนี้ก็ดีเชิบไป สวยๆหน่อย ยังไงมาไหม มาไหมครับ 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 มาไหมครับอืม แบบนี้แหละ เออ ดีมาก อ่ะ ไปต่อสักสามสิบหมุน นะเพิ่มเลยว่ะคราวเนี้ย คือเราอย่าไปหวั่นนะครับสิบหมุนสุดท้ายนะถ้าไม่ได้ก็คือ จบนะ ไปเลยว่ะ วัดใจเลยสิบหมุนนี้ จะได้หรือเปล่านะ นะยังไงหน้าม่วงได้เปล่าโอ้โหยังนะอันนี้ดูมาก่อนเอ้ยเอมาก่อนเอตามเออ อะไรเอ่ยอะไรลงอะไรลง เออเต็มหน้าเต็มหน้ามาให้หน่อยมาให้หน่อย เต็มหน้าเจอหน่อยเต็มหน้าเจอหน่อยเออ เต็มหน้าเจอหน่อย เต็มหน้าเจอชนิดนะเจอชนิดเจอหน่อย ของแห่ ครับ จัดไปนะจ๊ะ หกหกสี่แปด ศูนย์ครับผมเอาเรื่องนะครับถือว่าหลุ่มเจาะมากนะครับผม ไปกันต่ออีกสักนิดนะจ๊ะ จะได้พิชิตใจเจ้านะครับ ปั๊บ ปั๊บนี่ยังหมุนนานครับผม ที่มาชอบ เลิกมายังไงสิบลงไม่ลง เลิกมายังไง ยังไง ยังไงอะไรลงเออเออเออ ชิปมาอะไรต่อ เฮ้ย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  พูดไปแล้วพูดไปแล้ว พูดไปแล้วนะ กดเองก็ได้ นะครับถ้าสิบผมไม่ช่วย สิบนี้พี่ขอสิบนิ้วกันเออ เชิบเชิบมาเออ บวกมาบวกมา บวกมาครับบวกมาครับ มามามาแล้วก็ ตามนั้นแหละ เชิบ เออผมมีโอกาส อากาศไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไง เชิบ เออ เชิบเออ เชิบเออ เออ อ่า แพ้ ของแท้ของแท้เออของแท้ ของแท้แน่นอน ยังไงครับผม โอ้ดูบวกมา บวกมาลุมจอดิ บวกมาลุมจอเลยนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวเรื่องเครื่อง หกห้าสอง หกห้าสอง สี่ศูนย์ครับผม เสือหวานเจี๊ยบนะฮะ เอาเป็นว่าฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดแชร์คนหนึ่งแชร์คลิปหน้าเป็นไงฝากติดตามคลิปนี้เอาไว้เพียงนี้คลิปหน้าก็ว่าแบบนี้มาชุนหมื่นแต่มาหนึ่งห้าหกแปดสองหกครับผมเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ